สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด นก จริยาจอนนี่ แอนโฟเน่ครองรัก สามสิบ ปีภรรยารับไม่ได้มีโลกสองใบออกโรงจัดการเอง เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ครองรักกันมาอย่างยาวนานสำหรับจอนนี่ แอนโฟเน่และนก จริยาล่าสุดทั้งคู่ได้มาเปิดใจผ่านทางรายการถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคู่งานนี้พี่จอนนี่ยอมรับว่าเพลย์บอยหนักจนพี่นกต้องยื่นคำขาดถ้าไม่หยุดก็ต้องเลิกกันจอนนี่เผยว่าตนอายุห่างกับภรรยาสี่ปีครับเขาอายุมากกว่าผมก็ไม่เคยมีแฟนที่อายุน้อยกว่าหรือเท่ากันเลยนะเพราะผมชอบคนที่อายุมากกว่ายอมรับแล้วครองรักกันมาพี่จอนนี่มีนอกลู่นอกทางบ้างทางภรรยาเผยว่าจริงๆเราก็ต้องมองตากันว่าจริงๆแล้วเรายังรักกันอยู่หรือเปล่าช่วงที่พี่ได้เจอแบบนี้มันก็ต้องตั้งสติถามว่าชอบไหมไม่มีใครชอบหรอกเราก็คุยกับเขาว่ายังไงจบไหมจริงๆถ้าไม่รู้ข่าวมันคงเป็นไปไม่ได้นะแบบนี้เดินไปไหนคนก็รู้จักแป๊บเดียวข่าวก็เข้าหูซึ่งพอเรารู้เราก็ตั้งสติและคุยกับคนของเราก็ข่าวมันจะค่อยๆมาว่าไปดูบ้างนะอย่างนั้นอย่างนี้นะคือพี่เป็นคนที่เวลาเรื่องเกิดก็คุยเลยถ้าเขาบอกว่าจบเราก็โอเคจบแล้วไม่เอามาพูดอีกเราก็คือไม่เอามาพูดกันสำหรับคำถามว่าตอนนี้สามีมีโลกกี่ใบทางด้านจอนนี่เผยว่าไม่มีโลกจะอยู่โลกแตกจริงๆผมดีอยู่อย่างหนึ่งความเลวหรือในความไม่ดีที่เกิดขึ้นซึ่งความไม่ดีผมจะไม่พูดถึงเพราะมันคือการว่าตัวเองพอดีผมมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกได้คนเราเวลาอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่สบายหรือมีอะไรแปลกๆโกรธเหนื่อยมันจะรู้สึกเองได้คือด้วยเซนส์ถ้าผมรู้สึกว่าคุณนกรู้แม้แต่นิดเดียวผมหยุดเลยยังไงคุณนกก็เป็นหนึ่งเห็นว่าเคยมีการยื่นคำขาดถ้าไม่หยุดก็เลิกกันเจ้าตัวกล่าวว่าใช่ใช่มันเป็นเรื่องที่ผู้หญิงทนไม่ได้ถามว่าตอนนั้นที่พี่นกยื่นคำขาดพี่จอนนี่รู้สึกยังไงจอนนี่เผยว่าผมก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะแต่ผมจะพูดในสิ่งที่มันเป็นจริงจากความรู้สึกของเราอันดับแรกผมก็ไม่เคยคิดว่าเราจะเลิกกับเขาเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็สามารถแก้ไขได้ถ้าเกิดเขายกโทษให้มันก็จบจะยังไงเราก็ค่อยว่ากันอันนี้เบื้องต้นก่อนครับเพราะเราไม่ได้มีเป้าหมายว่าจะต้องเลิกหรือว่าต้องมีภรรยา สาม สี่ ห้า คนสองอย่างที่คุณนกบอกว่าคุณนกไม่ได้เรื่องเยอะเลยอยู่กับเขาแล้วสบายที่สุดเราไม่เคยรู้สึกอึดอัดเราไม่เคยรู้สึกแบบอยู่ในโรงพักที่เขาต้องสอบสวนบ้านก็คือบ้านไม่เคยถูกกดดันอยู่แล้วเราสบายใจและสิ่งที่ผมบอกกับคุณนกวันนั้นก็คือว่าผมไม่ต้องการเลิกและถ้าเลิกไปผมไม่คิดว่าจะมีใครอยู่กับผมได้มีเขาคนเดียวที่อยู่กับผมได้เราก็เลยไม่เลิกกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ